โฟมแล้วก็เก็บไว้ใช้ปีหน้า
ขอบคุณจ้า จากคุณนกวินเดียวนะคะ คุณลุงยังไม่ยอม
ใช่ ที่บ้านก็
นะ เดี๋ยวไปเอา
มันเป็นบางที่นะครับ บางที่ก็อย่างที่พี่มาบอกว่า
ใช่ครับ แอดเสือนะ ใจเย็นนะ พูดดีนะ เป็นผู้ชายน่ารักนะ พ่อแม่สบายใจอยู่ที่ไหนต้องห่วงนะ ขอบคุณคุณบ่าวเดียนะครับผม ขอบคุณคุณป้านางครับ สวัสดีครับผม
อุ้ย เดี๋ยวขอบคุณกับ FC เดี๋ยว FC เดี๋ยวลงไลฟ์
คุณจันนวล สวัสดีครับผม
ลงไลฟ์นี้เดี๋ยวจะขึ้นอีกรอบดึก
นะ คุณน้องหัวกลางนะ คุณจารุวรรณนะ
ไอ้นั่นน่ะคือเนื้อหาล้วนๆ และราย
คุณพนิดานะ ขอบคุณคุณทิพย์นะฮะ ขอบคุณคุณจรัสศรีครับผม คุณ ITT ดีจ้านะ คุณโมนานะ สวัสดีรอบค่ำครับคุณโมนา คุณสุดาวดีนะฮะ นะ วันศุกร์ขึ้นบ้านใหม่นะ เป็นวันดีนะ ขอบคุณครับผม
หลานชายป่วย
นะ วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ วันศุกร์ก็เป็นวันดีนะ
เดี๋ยวไปนี่ค่ะ คุณสมบัติทักทายกัน
คือวันนี้สมมติว่าเขาเดินทางนะ เราก็ถือว่าเป็นวันที่ดีๆ แล้วในการเดินทางของเขาเนาะ
น้องบวรเป็น
นะ พอมาเป็นวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์ก็เป็นวันดีอีกเหมือนกันนะ
ไปเยี่ยมบ้านกันเด้อจ้า FC
สวยงาม
อยู่ไลฟ์ก็มีความหมาย
แข็งแรงทนทาน
เพิ่งเข้ามาดูทำอะไร อันนี้ถอนกันนี่วันค่ำมาค่ะ
พี่หอมไลฟ์สองเครื่องเลยเหรอ
ที่ขึ้นนี่หน่อยเดียว
ฝากช่องเสือพาไปด้วยครับ
ค่ะ FC ที่อยู่ช่องน้องเสือมาเพื่อช่องแอนหอมด้วย
อันนี้ช่องอะไรฮะ ช่องลูกกี้หรือช่องอดิศร
500 คนน่ะ กระโดดมาหายาย
ช่องอดิศร ฝากช่องเสือพาไปด้วยครับผม
ลุงรักป้านะครับ ป้ารักลุง ป้าเนี่ยเวลา
ช่องอะไรครับ
จะโทร บางทีโทร
ช่องชัยชัยก็จะขึ้นบ้าง
นู่นชัยชัยอ่านอยู่นู่น
ขึ้นอยู่นั่นไง
เป็นพัน
อันนั้นภูผา
โอ้ ภูผา อ๋อ
ภูผา อ๋อ
สวัสดีค่ะนะคะ คุณบัว
เมื่อไหร่เขาจะเอาบ้านมาส่ง อ่ะ ก็รอครับผม
ดีใจกับน้องเสือนะคะ
ต่อหน้าจะไม่พูดกันหวาน
แม่หอมก็ไปไปมามา
เราไปด้วยกันนะฮะ ดึกแค่ไหนก็ต้องรอนะทุกคนนะ ถ้าเราง่วงเราก็หลับไปก่อน
นี่หลานไม่สบายให้คุณ
เสร็จแล้วพอบ้านมาแล้วก็
คงจะพาหมอน
ค่อยมาไลฟ์นะครับ มาถ่ายใหม่นะ ตื่นมาถ่ายใหม่ FC ท่านใดง่วงก็ไม่เป็นไรนะ คือถ้ารอไปรอมาแล้วมันดึกมากนะ FC ก็ไปนอนก่อนได้นะ แล้วก็ตื่นเช้ามาดูคลิป
ไม่ได้กลัวป้า แต่ลุงเกรงใจ เกรงใจ
นะคุณ FM สวัสดีครับผมคุณพรปวียังเลยครับ
แล้ว บอกด้วย
คุณ
ชื่ออะไรนะคะ ไปดูช่องน้องเสือแล้วเด้อว่า FC บอก
ครับ ขอบคุณที่กระโดดมาครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวรอเด็ก
นะ น้องเสือเก็บหมุดอย่าให้ตกพื้น ใช่ครับผมนะ เราจะเก็บให้เกลี้ยงเลยครับ นะครับ นะ ถ้าเราเก็บไม่เกลี้ยงนะฮะ ตอนที่เรารำนี่แหละจะตำเอง
เรารำนี่แหละค่ะ คุณยายสุนี สวัสดีเจ้า
ถ้าเราเก็บไม่เกลี้ยงนะฮะ นะ ระหว่างที่รำนี่แหละนะ เดี๋ยวเราจะตำขาตัวเองนะ เพราะฉะนั้นต้องเก็บให้เกลี้ยงเลยครับ
คุณสมัย สวัสดีค่ะพี่จันหอมคนสวย กด
ก็คือเราจะ
อยู่ทุกช่องเลย สาย
คือเราทำให้ดีที่สุดนะฮะ
สวัสดีค่ะ 170 ท่านอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่กับเสือพาไปก็กระโดดมานี่เด้อ นี่
แล้วก็จะนะทำแต่สิ่งดีๆ เพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม
นะคะ
เพื่อชุมชนของเรา
ขอบคุณ 180 ท่านนะคะ
นะครับ ผมจะไม่ค่อยขึ้นบางทีก็ยังผิดกฎทีหนึ่งลุงก็เตือนหน้าอย่างเงี้ยนะครับแต่บางทีก็บาง
เยอะเลยนะคะ ที่ดำๆที่มองเห็นเนี่ย
เกรงใจดีกว่ากลัว
นี่นะตอนนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ นี่คือส่วนเล็กๆเท่านั้นนะฮะยังมีอีกหลายจุดมากนะที่กระจายกระจายนะทำ
กำลังมาอยู่ค่ะบ้านตอนนี้กำลังมา
ขอบคุณทุกไลค์นะครับฝากดูคลิปด้วยนะ
ผมไม่ได้กลัวมันเลย
ฝากดูคลิปด้วยนะครับ
ผมเกรงใจผมเหลือ
คุณบีเกรมนะฮะขอบคุณนะครับ วันนี้ได้บ้านใหม่แล้วนะดีเจขอบพระคุณครับ
ไปเยี่ยมช่องลุงนะคะลุงไลฟ์
คุณดีเจสวัสดีครับผม
แล้วคนบอกเก็บปากไว้กินข้าววะเอ๊ะใจ
เขาอาจจะมาส่งช่วงกลางคืนนะรถไม่ติดก็อาจจะมีส่วนซีนะเนาะนะกลางคืนเดินทางสะดวกนะรถไม่ติดเนาะ
ต้นมะละกอจะขึ้นหัวผมเลยเนี่ยเอาเอา
คุณลุง
ขอบคุณนะครับ คุณจอยนะยังครับผมยังไม่มานะรออยู่ครับผม
ค่ะสวัสดีทุกท่านทุก
มาดามายุรียังไม่มาครับรออยู่ครับผม
ไลน์ไหม
คุณชื่อนามสกุลนะ
ไลน์ไหมดูคุณลุงทำงาน
คุณลูกค้านะครับผม
จ้าจ้าสวัสดีพี่
คุณอะตอมนะดึกแค่ไหนก็จะรอดู
FC
ขอบพระคุณครับ
ผมไปเฮ็ดงานก่อนเด้อครับ มันสิบแล้วครับ มันสิบแล้ว
คุณพรปวียังไม่
FC ไปให้กำลังใจลุงพลนะครับ ช่องมนโอมนะตอนนี้
ลุงกำลังขึ้นไลฟ์อยู่นะจ๊ะ
นะครับ ไปกดไลค์ให้ลุงนะครับ
ขอบคุณ อ้าว หายเฮียไปใส่เบิร์ดล่ะ FC อย่าเพิ่งหกไปไหนหมด เมื่อกี้ตั้ง180หายไปอีกแล้วนะคะ